ดิฉันนางเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยท่านประธานคะดิฉันขอร่วมอภิปรายญัตติเรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางบูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และจังหวัดในพื้นที่เขตป่าสงวนเพื่อลดขั้นตอนการอนุมัติของอธิบดีตามมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ตามที่เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะท่านสสทรงยศรามสูตเป็นผู้เสนอและก็ท่านสส หลายพรรคนะคะเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้นำเสนอได้อภิปรายไปก็คงจะเป็นปัญหาและก็ประเด็นเดียวกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการ ขออนุญาต การใช้ป่าสงวนพูดถึงปัญหาอุปสรรคนะคะแนวทางต่างๆปัญหาที่สำคัญก็คือขบวนการขั้นตอนการขอใช้อนุญาตเข้าไปใช้ประโยชน์ นะคะหรือที่อยู่อาศัย ของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่เขตป่าสงวนตามมาตรา สิบหก นะคะจากคู่มือของกรมป่าไม้นะคะ ในในระยะขั้นตอน ขั้นการขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ที่อยู่อาศัยเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆในเขตป่าสงวนเนี่ยนะคะ ดิฉันได้ศึกษากระบวนการขั้นตอนการขออนุญาตนะคะจากพื้นที่จากจังหวัดเข้ามากรมนะคะจากกรมกลับไปหาพื้นที่กลับไปกลับมาเนี่ยที่พี่จะพิจารณาถึงการอนุญาตให้ใช้จากอธิบดีกรมป่าไม้นะคะเข้ามา รับเรื่องแล้วแล้วก็ตรวจสอบนะคะตรวจสอบอนุญาตกว่าจะอนุญาตเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายกว่าจะอนุญาตดิฉันรวบรัดเลยนะคะนับเวลาขั้นตอนการยื่นขอการตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบที่ทำการจังหวัดตรวจสอบที่กรมนะคะตรวจสอบที่คณะกรรมการจังหวัดและก็ให้คณะกรรมการของกรมป่าไม้ประชุมเนี่ยรวมทั้งหมดสองร้อยหกสิบสองวัน เกือบหนึ่งปีนะคะท่านประธานดิฉันว่ามันนานไปนะคะ จริงๆแล้วมันควรจะ ลดขั้นตอนให้ได้ ระยะ ย่นระยะได้มากกว่านี้นะคะควรจะกระจายอำนาจไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีไหม นะคะใช้ระบบเข้ามาบริหารจัดการนะคะเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยแล้วทางเขตขอนแก่นท่านสสวรรณิวัฒน์ก็พูดเหมือนกันก็บ่นเหมือนกันทางสสเทิดชาตินะคะก็พูดเหมือนกันว่าการติดต่อประสานงานกับกรมป่าไม้โดยเฉพาะจะขออนุญาตใช้ที่เขตป่าสงวนเนี่ยล่าช้ามากค่ะท่านประธานดังนั้นดิฉันก็ขออนุญาตโยงเข้ามาที่จังหวัดอุดรธานีของดิฉันนะคะที่ดิฉันได้รับการร้องเรียน นะคะในพื้นที่ พี่น้องอำเภอน้ำโสมและอำเภอนายูงพี่น้องอาศัยอยู่ในเขตป่าสงวนนะที่พวกเขาอยู่มานมนานแล้วค่ะ เกือบเป็นร้อยปีก็ว่าได้นะคะตั้งแต่บรรพบุรุษคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะทำมาหากินอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่มานานแล้วก็ประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะคะตามสไลด์นะคะเขตของอำเภอน้ำโสมและก็นายูงนะคะประกาศเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนท่านประธานคะในพื้นที่ประกาศเขตพื้นที่ป่าสงวนของอำเภอน้ำโสมและอำเภอนายูงเขตเป็นป่าไม้ถาวร เป็นป่าน้ำโสมนายูงตามมติครม.วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยเก้า เขตตั้งเป็นเขตป่าสงวนเขตนายูงป่าน้ำโสมตามกฎกระทรวง ไม่รู้กฎหมายกี่ฉบับระเบียบกี่ฉบับนะคะอันนี้ก็ฉบับที่เจ็ดร้อยแปดสิบพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะก็เป็นเขตป่าสงวนเป็นพื้นที่ห่วงห้าม ต้องห้ามไม่ให้ออกโฉนด นะคะและก็อยู่ในเขตปฏิรูปตามพระราชกฤษฎีกากำหนดในเขตท้องที่ คือพื้นที่ในอำเภอนายูงตำบลน้ำโสม ตำบลโนนทอมบ้านก้องนายูงนายูงเขตอำเภอนายูงห้ามหมดเลย อำเภอน้ำโสมก็เจ็ดตำบลก็ห้าม นะคะ นั่นแหละสิคะอันนี้ ดิฉันเลยต้องมา ขอพูดกับท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ กรม ป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาตินะคะ พื้นที่อำเภอน้ำโสมอำเภอนายูงเนี่ย เดี๋ยวนี้เจริญหมดแล้วค่ะ มีเทศบาลมีหมู่บ้านมีอำเภอมีร้านค้ามินิมาร์ทมินิช็อปเต็มไปหมดแล้วค่ะเจริญไปหมดแล้วค่ะแต่ออกโฉนดไม่ได้นะคะ หนังสือรับรองทำประโยชน์ตามดังกล่าวเนี่ยตามเอกสารดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้แจ้งการครอบครองตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายที่ดินปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะท่านประธาน เมื่อมันมีปัญหาอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอ ดิฉันก็ไปค้นเอกสารมานะคะขอนำเสนอ หรือข้อเสนอแนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปยังผ่านไปยังท่านประธานถึงท่านประธานผ่านไปยังที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อแก้ไขปรับปรุงแก้ไขระเบียบและกฎหมายเกี่ยวกับป่าสงวนนะคะกรณีที่ดินที่อยู่ในเขตเทศบาล ชุมชนหมู่บ้านต่างๆควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมป่าไม้ กันเขตออกจากป่า กันเขตออกจากเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะ กรมพัฒนาที่ดินก็กันเขตออกจาก เขตป่าไม้ถาวรนะคะท่านประธานและสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมก็กันเขตดังกล่าวนี้ออก จากเขตปฏิรูปที่ดินซะ เพื่อให้กรมที่ดินดำเนินการตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้าน นะคะเนื่องจากรัฐบาล โดยกระทรวงมหาดไทย มีนโยบายเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับประชาชนทุกปีนะคะโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็มีการประกาศ เดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน หกสิบแปด จังหวัด จังหวัดอุดรก็มีค่ะ แต่ ขาด อำเภอน้ำโสมและอำเภอนายูงไม่มีงบประมาณเข้าไปสำรวจไม่สามารถจะดำเนินการสำรวจเข้าโครงการนี้ได้เนื่องจากอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรทั้งอำเภอค่ะท่านประธาน มันอยู่ได้กันยังไงคะท่าน ดังนั้นดิฉันจึงขอให้ ขอให้ท่านประธานผ่านไปยังที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นน่ะดิฉันก็ขอฝากด้วยนะคะว่าขอให้ศึกษาถึงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับป่าสงวนเนี่ยนะคะช่วยแก้ไขด้วยเถอะค่ะเพื่อดำเนินการแก้ปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับการถือครองสิทธิ์นะคะที่ดินสามารถนำไปใช้ประโยชน์จากที่ดินอันนี้ได้นะคะเป็นการสร้างโอกาสให้เขาเข้าหลังเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อนำทุนนั้นมาประกอบอาชีพดำรงชีพนะคะเป็นแรงจูงใจในการพัฒนาที่ดินเพื่อเพิ่มผลผลิตสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะท่านประธานดังนั้นดิฉันจึงขอสนับสนุนนะคะ ญัตติทุกญัตติที่นำเสนอในวันนี้นะคะ ให้ ตั้งวิสามัญ ศึกษา ของกระทรวงทรัพยากรแห่งชาติและสิ่งแวดล้อมกับพื้นจังหวัดในพื้นที่เขตป่าสงวนเพื่อลดขั้นตอนการอนุมัติของอธิบดีตามมาตรา สิบหก ด้วยค่ะ